ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet ออนไลน์ ความรู้มีไว้แบ่งปัน รู้ประวัติพระเครื่อง รู้พุทธลักษณะของพระเครื่อง และเจาะลึกเนื้อพระ พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านสู่การศึกษาเปรียบเทียบเนื้อพระ สุดยอดพระเครื่อง จาก3ภาคนะครับ ครับพระองค์แรก พระกุณาดูล เนื้อดินเผา จากจังหวัดมหาสารคามนะครับภาคอีสาน องค์ที่สองนะครับพระกรุกำแพงถม เนื้อดินดิบ นะครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ดินแดนภาคใต้ องค์ที่สาม พระซุ้มยอ กรุลานทุ่งเศรษฐี เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ นะครับแล้วก็นำมาเผาแห่งเมืองกำแพงเพชร ภาคกลางตอนบน นะครับ พระทั้งสามองค์เนี่ยนะครับมี พุทธลักษณะนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราดูพุทธลักษณะนะครับ จะเห็นว่า พระกุณาดูลนะครับศิลปะแบบ ทวารวดีนะครับอายุกว่า 1,200 ปีนะ ก็มีพิมพ์พระที่ มีความคมชัดงดงามนะครับจะเห็นความลงตัว นะครับของพิมพ์พระเนี่ยชัดเจน นะครับ องค์ที่สองนะครับพระกรุกำแพงถมเนื้อดินดิบนะครับศิลปะแบบ ศรีวิชัย อายุก็ประมาณ 1,200 ปีเช่นกันนะครับ พุทธลักษณะนะครับพิมพ์พระนะครับก็ งดงามชัดเจนนะครับองค์นี้เรียกว่า พิมพ์ลูกเหนียงนะครับ ลูกเหนียงก็เป็น ผลไม้นะครับเป็นผักนะครับทางใต้นะครับ เป็นเม็ดลูกเหนียงนะครับนี่ก็ นำมาตั้งชื่อพระสันฐานแบบนี้นะครับ ก็มีพุทธลักษณะ งดงามนะครับ องค์ที่3ซุ้มยอนะครับพระซุ้มยอกำแพงซุ้มยอ จากกุลานทุ่งเศรษฐี พุทธลักษณะก็ งดงามเช่นกันนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่า พิมพ์พระเนี่ยนะครับมีความงดงามชัดเจน นี่เนื้อดินเผานะครับ พระกุณาดูลเนื้อดินเผาพระ กุกำแพงถมเนี่ยเนื้อดินดิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เนื้อพระ นะครับทั้งสามกุ ต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าจะศึกษาเนื้อพระเนี่ยเราดูจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์พระจะเห็นนะครับ เนื้อพระได้ชัดเจนนะครับเพราะว่า จะเรียบนะครับไม่มีพิมพ์พระนะครับ ไม่มีร่องลึก นะครับให้เรา เห็นรายละเอียดเนี่ยชัดเจนนะครับ เอาที่พระกุณาดูลนะครับเป็นพระเนื้อดินเผา เผาแบบเผาอิฐเลยนะครับ ก็คือ เมื่อขึ้นรูปเสร็จนะครับ พิมพ์พระเสร็จก็นำมาเผานะครับด้วยความร้อนสูง เพราะฉะนั้นพระจะแข็งแกร่งมากนะครับ ดินทางภาคอีสานเนี่ยนะครับก็ ค่อนข้างแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า มีคราบหินปูนเกาะ นะครับอยู่ตามเนื้อพระนะครับ พระแกร่งนะครับ องค์ที่สองพระกำแพงถมนะครับ เนื้อดินดิบ เราจะเห็นนะครับว่าไม่ค่อยมีคราบกรุ แข็งๆเนี่ยเกาะอยู่นะครับ แม้อายุจะ เก่า 1,200 ปีเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ เนื้อก็ดูอ่อนนะครับ เนื้อเนี่ยก็ ดูสบายตานะครับไม่ มีความละเอียดอ่อนนะครับ พระกุลานทุ่งเศรษฐีนะครับเป็นพระเนื้อดินเผาแต่ว่า ดินที่นำเอามาผสมเนี่ยนะครับ ก็คือมีดิน มีว่านนะครับน้ำว่านแล้วก็เกสรดอกไม้ เนื้อพระมีความหนึบนุ่มนะครับ ถ้าเราศึกษาเรื่องการเผาพระเนี่ยนะครับ พระ กุลานทุ่งเศรษฐีเนี่ยจะมีลักษณะการเผาที่ เรียกว่า เผาแบบ เผามันนะครับ ก็คือ ด้านนอกไหม้ นะครับ เปลือกไหม้ไส้ดิบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะการเผาที่ ไม่ได้แกร่งเท่ากับ พระกรุนาดูนนะครับเราจะเห็นความหนึบนุ่ม ในเนื้อพระเนี่ย ชัดเจน นะครับ เนี่ยจะต่างกัน อันนี้จะแห้งๆนะครับ นี่มีความหนึบนุ่ม นี่มีความเนียนนะครับ ต่างกันนะครับ3กลุ่ม นะครับ ครับเรามาดูด้านหน้านะครับพิมพ์พระชัดๆกันนิดหนึ่ง นะครับจะเห็นว่าการรักษาเนื้อพระรักษาพิมพ์เนี่ยนะครับ ของพระกรุนาดูนเนี่ย เส้นสายเนี่ยนะครับแม้เส้นเล็กๆนี่ก็คมชัดนะครับ พระพักเนี่ยชัดเจนนะครับคืออยู่ เดิมๆเลยนะครับ แต่ก็มีแคลเซียมเข้ามาเกาะ นะครับ แต่เนื้อดินดิบเนี่ยของพระกรุกำแพงถมเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเนื้อที่ มีเหมือนหลุดออกไปนะครับเล็กๆนะครับเนี่ยนะครับพลิ้วๆนะครับ เป็นเนื้อดินดิบ แต่ก็คงตัวนะครับสวยงามเช่นกัน พระกูลันทุ่งเศรษฐีนะครับอายุกว่า600ปีเนี่ย อันนี้ก็ พิมพ์พระก็รักษา พิมพ์พระนะครับทรงพิมพ์ทรงเนี่ยได้ดีนะครับ คาบกรุ นะครับเราจะเห็นลาลักษณ์ดำๆนะครับอันนี้ก็ ภาคกลางนะครับก็จะมีความชื้น มากกว่าภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นก็มีลาลักษณ์เกิดขึ้น นะครับแล้วก็มี คราบกรุนะครับ ดินกรุนะครับหรือแคลเซียมเนี่ย เกาะเช่นกันนะครับ แต่เนื้อพระมีความมันวาวมากกว่านะครับ มีความฉ่ำมันนะครับ หนึบนุ่มนะครับ แต่ทั้งสามองค์เนี่ยเป็นพระแบบ เรียกว่าเดิมๆนะครับเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ เหมือนขึ้นจากกรุนะครับถูกสัมผัส น้อยมากนะครับทั้งสาม นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ที่ขยายแบบ 10x นะครับก็คือ ส่องผ่านกล้องนะครับกล้องดูพระเรา 10x เนี่ยนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ พิมพ์พระ ลองดูด้านหลังนะครับจะชัดเจนมาก นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ เนื้อพระกรุนาดูนนะครับ จะมีความแห้งนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย เราจะเห็นการเซตตัวนะครับที่เรียกว่า เก่าจริงนะครับ แห้งจริงเซตตัวไม่ใช่เร่งให้แห้ง นะครับ เราจะเห็นความ เซตตัวนะครับ แล้วในลักษณะพิเศษในเนื้อพระกรุนาดูนอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะเห็นนะครับนอกจาก คราบกรุที่เป็นแคลเซียมเกาะเนี่ยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เม็ดข้าวเลยนะครับ ข้าวเปลือกนะครับท่านจะเห็นชัดเจนเลยนะครับอันนี้ นะครับ จะเห็นใน เนื้อพระกรุนาดูนนะครับเพราะว่าเผาด้วย แกลบนะครับ เนี่ยชัดเจน นะครับ เนื้อค่อนข้างแห้งนะครับ แต่ก็มีความ เก่าแล้วก็ส่องก็ มีเรียกว่าแรงดึงดูดนะครับนะ ส่องได้กันได้ทั้งคืนเลยนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ คือส่องแล้วมันนะครับ พระกำแพงถมนะครับเนี่ยท่านจะเห็น การหลุด ลุ่ยนะครับของเนื้อพระเนื่องจากเป็น เนื้อดินดิบก็คือ เมื่อสร้างพระแล้วก็ ปล่อยให้แห้งนะครับแล้วก็เก็บในสภาพนั้นเลยนะครับไม่ได้ เอามาเผาไฟให้แกร่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเนี่ยนะครับ มีการ หลุด ล่อนออกไปนะครับ เหมือนละเอียดนะครับมีความละเอียด นะครับนุ่มนวลตานะครับ อันนี้ก็จะแข็งกระด้างนะครับ แต่ก็มีความนุ่มนวล พระกรุกำแพงถมเนี่ยจะนุ่มนวลกว่า นะครับดูแล้ว เหมือนผิวผู้หญิง นะครับ พระกรุนาดูนนี่เหมือนผิวผู้ชาย นะครับ แต่พระกรุลานทุ่งเศรษฐีเนี่ย นะครับมีความหนึกนุ่ม เหมือน ผิวที่ได้รับการดูแลนะครับเหมือน ผิวที่ทาครีมนะครับถ้าพูดถึงสามผิวเนี่ยนะครับอันนี้คือธรรมชาติ ผิวผู้หญิงนะครับ พระกรุกำแพงถม ธรรมชาติผิวผู้ชาย พระกรุนาดูน ธรรมชาติของ ผิวผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับที่ดูแลผิวพรรณอย่างดีเนี่ยก็คือพระกรุลานทุ่งเศรษฐีเนี่ยนะครับ จะมีความหนึกนุ่ม นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตนะครับว่า พระเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า จะ สร้างด้วยเนื้อพระที่ต่างกัน นะครับ ส่วนผสมที่ต่างกันแล้วก็กรรมวิธี การเผาหรือไม่เผาที่ต่างกันเนี่ย นะครับ เมื่อเป็นพระเก่านะครับ ก็จะมีธรรมชาติที่เรา สังเกตได้นะครับเขาเรียกว่า มีความเหมือนที่แตกต่าง นะครับให้เราสังเกตแล้วก็จับจุดได้นะครับ มี แฟนคลับนะครับ FC ผู้ติดตามรายการท่านหนึ่งท่าน ถามมานะครับว่าเนื้อพระเนี่ยสามารถประยุกต์ ถ้าเราดูเนื้อพระกำแพงเป็นเนี่ยพระกุอื่นที่เป็นเนื้อดินเนี่ยจะดูได้ไหม นะครับ ก็ดูได้นะครับอย่างที่ผม พยายามที่จะ ยกตัวอย่างอธิบายให้ได้เห็นนะครับว่า พระที่ อยู่ต่างเมืองต่างภาคเลยเนี่ยนะครับแล้วต่างวิธีที่ สร้างพระด้วยนะครับคือมีดินเผาดินดิบ เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้แล้วนำมาเผาเนี่ย ต่างกันนะครับ แต่เป็นพระกุ เหมือนกัน นะครับ อายุก็ 1,200 ปี 2 องค์นะครับ600 ปีองค์หนึ่ง นะครับ ถ้าเราเรียนรู้เนี่ยเราสามารถที่จะ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่า จะประยุกต์ใช้ได้แบบตรงๆนะครับแต่จะเป็นลักษณะของการประยุกต์ใช้ได้ อย่างมีทักษะนะครับ คือสามารถปรับใช้ได้นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราหัดจักรยานได้นะครับ ขี่จักรยานเป็น พอไปหัดมอไซค์ก็ไม่ยาก นะครับเนี่ยคือ ทักษะที่ติดตัวนะครับ พอขับมอไซค์ได้ ก็ไปฝึกรถยนต์ก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือทักษะนะครับว่า เอ๊ะทำไมเวลาเรา มีทักษะที่เชี่ยวชาญอย่างหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะประยุกต์ใช้ ในอย่างอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของพระเครื่องนะครับว่า ถ้าเราเป็นพระกุใดกุหนึ่งเนี่ยนะครับ จะศึกษากุต่อๆไปเนี่ยก็คงไม่ยาก นะครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านที่ อยากศึกษาพระเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกแง่มุมหนึ่งนะครับที่เรา ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ หากท่านชอบใจก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อ ติดตามตอนต่อไปนะครับจะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป มีเนื้อหาสาระอะไรก็จะ นำมาแบ่งปันกันนะครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet ออนไลน์ Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ